สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Motorola GP เก้าพันหนึ่ง Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola GP เก้าพันหนึ่ง Plus ครับตัวนี้แรงทะลุทะลวงนะครับ ตัวนี้ความแรง สิบห้า วัตต์เลยนะครับตัวนี้นะครับโอ้สุดยอดครับนะครับอ่ะนะครับ วิธีบันทึกช่องนะครับอ่ะก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาบันทึกช่องพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับท่านเวลาท่านจะบันทึกนะครับ ให้เอา ศูนย์หก ออกก่อนเนี่ยช่อง Memory นี่ครับไม่งั้นท่านจะกดไม่ไปนะครับ เนี่ยฮะอ่าเห็น
One, two, can eight,
ไหมครับอ่ามันจะกดอะไรไม่ไปนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับกดตัวเลขไม่ได้นะครับ
cancel.
ต้องเอาออกนะครับ วิธีเอา ศูนย์ศูนย์หก ออกให้ทำแบบนี้นะครับ กด V ทับ M ไปหนึ่งทีครับนี่ครับ V ทับ M หนึ่งทีปุ๊บอ่ามันจะเป็น
Channel mode.
ซี เอช ศูนย์ศูนย์หก นะครับ กดซ้ำอีกหนึ่งทีครับ กด V ทับ M นะครับ ซ้ำไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ
Frequency mode.
ศูนย์ศูนย์หก มันหายนะครับ ทีนี้อ่าเราก็บันทึกความถี่อ่าได้ตามต้องการนะครับอ่าอีกนิดหนึ่งนะครับ การบันทึกช่องนะครับ ทุกครั้งนะครับต้องบันทึกช่อง A เสมอนะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรพวกนี้ต้องบันทึกช่อง A ทุกครั้งนะครับอ่ะผมจะสมมุตินะครับอ่าหนึ่งห้าสี่ห้าห้าศูนย์นะครับอ่ะหนึ่งห้าสี่
One, five, four, five, five,
ห้าห้าศูนย์นะครับ อันนี้คือความถี่สมมุตินะครับ
zero.
ได้ความถี่ที่ต้องการบันทึกแล้วนะครับ ให้ท่านทำแบบนี้นะครับ กดเมนูหนึ่งทีครับนี่ครับเมนูเพื่อจะเข้าโหมดบันทึกนะครับ กดเมนูหนึ่งทีปุ๊บ
Menu.
อ่าไปเมนู ยี่สิบหก นะครับ อันนี้มันเมนู เจ็ด นะครับ ไปเมนู ยี่สิบหก โดยการกดลูกศรไปทางขวานี่ครับอ่าไล่เมนูไปนะครับอ่าหรือท่านจะไปแบบลัดนะครับ ให้กด สองหก เลยนะครับ สองหก เลยนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ มาเมนู Mem ซี เอช นะครับเมนูที่ ยี่สิบหก นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดเมนูไปหนึ่งทีนะครับปุ๊บ
Memory channel.
อ่ามันจะบอก Memory Channel นะครับอ่านะครับ ทีนี้ท่านก็เลือกช่องต้องการบันทึกนะครับอ่าช่องไหนก็ได้นะครับอ่าเห็นไหมครับ เลือกมาหนึ่งช่องนะครับอ่าผมจะอ่าเลือกช่องที่หนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมบอกก่อนตัวนี้มันบันทึกได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ช่องนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ช่องเหลือเฟือนะครับอ่าช่อง Memory นะครับอ่าทีนี้เราก็เลือกช่องที่ต้องการนะครับอ่าเดี๋ยวผมอีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามันเป็น ซี เอช อย่างนี้นะครับ คือหมายความว่าช่องได้ถูกบันทึกแล้วนะครับอ่าถ้ามันไปอย่างนี้นะครับอ่าถ้ามันไม่มีถ้าเป็น ศูนย์ศูนย์สามเนี่ยคือช่องว่างนะครับอ่าเราจะใส่ช่องไหนเราบันทึกทับได้เลยนะครับอ่าสมมุติผมจะใส่ช่องที่หนึ่งนะครับอ่านะครับ เสร็จแล้วได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับ ให้กดเมนูไปหนึ่งทีครับปึ๊บ
Confirm.
อ่ามันจะบอกว่า confirm นะครับ เสร็จแล้วให้กด V ทับ M ออกมาหนึ่งทีครับปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ ห หนึ่งห้าสี่ห้าห้าศูนย์ ช่องที่หนึ่ง เห็นไหมครับอ่ะผมสมมุติอีกช่องหนึ่งนะครับ วิธีบันทึกให้เอา ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ออกก็ทำเหมือนเดิมครับ กด V ทับ M ครับปุ๊บ มันจะเป็น
Channel mode.
ซี เอช ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมกดซ้ำอีกหนึ่งทีครับปุ๊บ
Frequency mode.
เพื่อให้เป็นช่อง วี เอฟ โอ เห็นไหมช่องว่างแบบนี้นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หายนะครับอ่ะช่องที่สองนะครับ หนึ่งหกแปดสองเจ็ดห้า นะครับอ่ะ หนึ่งหกแปด
One,
อ่า หนึ่งหกแปด
six, eight,
เอาเป็น เจ็ดเจ็ดห้า นะครับ เจ็ดเจ็ดห้า
seven, seven,
นะครับปุ๊บ
five.
อ่าได้ช่องที่ต้องการแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ กดเมนูนะครับ เพื่อจะไปเมนู ยี่สิบหก นะครับ เมนู
Menu.
อ่า อันนี้มันเมนู ยี่สิบหก อยู่แล้วนะครับ ให้ท่านกดเมนูไปหนึ่งทีนะครับปุ๊บ
Memory channel.
อ่า Memory Channel นะครับ ให้กดลูกศรขึ้นนะครับ เพื่อจะบันทึกช่องที่สองนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันการบันทึกครับปุ๊บ
Confirm.
อ่า มันจะบอกว่า confirm นะครับ เสร็จแล้วกด V ทับ M ออกมาว่าปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ ช่องที่หนึ่งที่สองเนี่ยผมจะบันทึกช่องบนเสมอนะครับ อ่าสาม สี่ ห้า ก็ช่องบนตลอดนะครับ อ่าเรามาเช็ค อ่า เราถอยหลังลงนะครับ อ่า เวลาเช็ค อ่ะปุ๊บ
One,
เห็นไหมครับ ช่องที่หนึ่ง หนึ่งห้าสี่ห้าศูนย์ เห็นไหมครับ
two.
อ่า เห็นไหมครับ เนี่ยวิธีบันทึกนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะครับ อ่ะ คลิปหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำวิธี อ่า ลบช่องนะครับ อ่า ถ้าช่องมันเยอะนะครับ เราก็ลบออกนะครับ อ่ะ คลิปหน้าเจอกันอีกทีนะครับ ครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ